สวัสดีครับ ห้าห้าแทนแทน วันนี้ครับโชว์เคลือบแก้วรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆบ้างครับ แต่ก็ไม่เล็กนะฮะ คันนี้ก็คือ Vespa นะครับ ตัว พายมาเวล่าครับอ่าพูดผิดเดี๋ยวไปเหมือนกับปอร์เช่พานาเมล่านะฮะ นี่ก็เป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สาม วี ไอ อี นะใครรู้มันแปลว่าอะไรก็บอกด้วยนะครับผมไม่ค่อยรู้เหมือนกัน อ่าเป็นรถที่สวยเลยทีเดียวนะฮะ อืม ก็อันนี้ครับพายมาเวล่า อ่านผิดขออภัย อ่านถูกก็ ดีใจฮะ ก็เป็นรถ ครอบครัวนะฮะ ที่น่ารักมากนะครับผม คันนี้นะครับทำเป็นตัว step ที่สองนะฮะ ทั้งเงาและแข็งโป๊กนะครับผม ก็อยากจะ ทดสอบหยดน้ำให้ดูเหมือนกันนะครับ เราไปดูใน preview ดีกว่า ผมไม่อยาก อ่าโชว์อะไรซ้ำๆแล้วนะครับ ก็ เผื่อกันเบื่อบ้าง เห็นแล้วอยากซื้อเลยทีเดียว บอกเลย Vespa นะครับ วันนี้ RPM Car Wash Mickey และก็ Mega Shield ครับผม ขอนำเสนอความสวยงามของรถ Vespa ไพนาเมล่า แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ